ในการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งนะแม่งใช้ เงินใช้เวลาเยอะมากเลย แล้วก็เลี้ยงดูฟูมฟักมันเสร็จนะเผลอๆแม่งไปมีผัว คือเลี้ยงดูจากไม่มีอะไรเลยจนกระทั่ง เลี้ยงมันจนมันสวยมันก็ไม่มีผัว เริ่มต้นนะครับ step ในการเลี้ยงเด็ก step หนึ่งก็ต้องทำการให้มันไปทำจมูกก่อน แล้วก็ซื้อ2กระเป๋าชาแนลให้เขาถือประมาณ 200,000 ประมาณนี้ เด็กมันจะเริ่มดูไฮโซขึ้นประมาณหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นเราก็ เอาให้มันไปทำศัลยกรรมอีก ต้องมีงบประมาณศัลยกรรมในการทำนมทำหน้าทำนู่นทำนี้นู่นนี่นั่นอีกประมาณล้านหนึ่งแหละ แล้วหลังจากนั้นเด็กมันก็จะเริ่มบอกว่าป๋าครับซื้อรถให้หนูหน่อยป๋าครับซื้อรถให้หนูหน่อย BM ก็ได้ดาวให้มันก็ได้เด็กก็จะพูดประมาณนี้แหละ ก็ไม่เป็นไรอ่ะ3 ล้านมึงออก เอา3 ล้านไปออกรถไปเลย เพราะว่าเด็กพวกนี้มันผ่อนไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราให้เขาผ่อนนะเขาก็จะ มันผ่อนไม่ได้หรอกก็ต้องให้มันซื้อสดแหละพวกนี้ซื้อไปอย่าคิดมาก เสร็จแล้วหลังจากนั้นเด็กก็ต้องเริ่มอยากมีบ้านครับมันต้องอยากมีบ้าน ไม่อยากเช่าเขาอยู่แม่งต้องอยากมีบ้านแน่ๆ ในการซื้อบ้านแถวแถวแถบชานเมืองตรงนี้ผมว่าแม่งมีประมาณ 6 ล้านนะซื้อได้แถวแถวกรุงเทพกรีฑาเนี่ยแล้วก็ค่าแต่งบ้านอีกก็ บ้านมัน เนี่ยเท่าไหร่วัน1 ล้าน1 2 3 4 5 6 7 7 ล้านเนี่ยผมว่าได้ซื้อบ้านได้ ก็ให้เขาไป รักเขาไง
รักเขาไง
รักแหละให้ไปนี่เขาเรียกว่าการให้โดยเสน่หาให้เขาไป พอให้มันเสร็จนะครับ เชื่อเลย มันจะทั้งรู้ทั้งรวยปุ๊บมันก็จะเริ่มแบบมีผัว มันจะไปมีผัวไว้ ปัญหาของป๋าก็คือว่าป๋าจะไม่สามารถจดทะเบียนกับเด็กได้ เราก็เลี้ยงมาตลอดเว้ยแล้วพอมันไปมีผัวปุ๊บนะ มันเสือกจดทะเบียนนะครับ ทีนี้โอ้โห ป๋าซวยเลยกูกลายเป็นชู้เฉยทั้งที่กูเป็นผัวมันตั้งแต่แรกแล้ว
ทั้งที่กูเป็นผัวมันตั้งแต่แรกแล้ว
ก่อนไอ้ผัวนั้นอีก เฮ้ย อันนี้นะฮะ ไม่น่าเชื่อเลย ปอปอ คิดว่าตัวเองเก่งมาตลอด เขาเรียกว่า เหนือกว่าปอปอไม่ยังมียอยอ ไม่น่าเชื่อว่าปอปอเกิดมาแล้วทำไมถึงมียอยอเกิดมาด้วยเฮ้ย สุดยอดจริงรวยกว่าย่อมดีป่าครับ ชื่นชม ปอปอขอชื่นชมยอยอ เยี่ยม